ชื่อพุทธนะครับพศวีเวชพาณิชย์เป็น CTO ของ RentSpree ครับ ก็ RentSpree เนี่ยเราเป็น PropTech Startup ของคนไทยเจ้าแรกที่เติบโตในอเมริกานะครับ แม้ว่า Product เราจะ run ที่อเมริกาเนี่ยแต่ว่าตัวทีมพัฒนาของเราอยู่ที่เมืองไทย และเป็นคนไทยทั้งหมดครับ เป้าหมายของเราเนี่ยคือเราตั้งใจที่จะสร้างระบบการเช่าบ้านขึ้นมาเนี่ยใหม่ทั้งหมดเลย เป็น all in one solution ที่สามารถใช้ได้ทั้งโลก เพราะเราเชื่อว่าชีวิตของผู้คนเนี่ยขึ้นอยู่กับที่อยู่อาศัยค่อนข้างมาก ดังนั้นเนี่ยเราจึงอยากจะสร้างระบบขึ้นมา เพื่อช่วยยกระดับชีวิตของผู้คนให้มันดีขึ้นครับ ในปี 2021 เนี่ยเราได้ระดมทุนซีรีส์ A ไปกว่า 250 ล้านบาท และภายใน 3 ปี เราจะเป็นสตาร์ทอัพไทยเจ้าแรกที่เป็นยูนิคอร์นในอเมริกาครับ
ด้วยตัว RentSpree เนี่ยเราเป็นบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาจากคนนะครับ เราจึงให้ความสำคัญกับคนกับทีมงานกับสิ่งแวดล้อมการทำงานมากที่สุดครับ
เราอยากจะรองรับ user มากขึ้น เราก็ต้องมีฟีเจอร์มากขึ้น มีทีมมากขึ้น มี engineer มากขึ้น หนึ่งในนั้นที่เรากำลังสนใจอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการทำ microservice หรือในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น micro front end นั่นก็เป็นส่วนที่เราสนใจ แล้วก็เล็งว่าเราจะพัฒนาด้วยหลักการ domain driven design
เอาแบบเชิงเทคนิคเลย คือเราจะเป็นตัวกลางที่คุยกับทั้งสองคนระหว่าง user กับ business team คือ business เขาอาจจะมี direction ที่เฮ้ยมีจุดยืนแบบนี้เห็นว่ามีสิ่งนี้ที่ทำได้ แต่ว่าต้องการมุมที่แบบ understand user มากขึ้นอะไรเงี้ย
เราก็ดีไซน์ไอเดียออกมาที่ตอบโจทย์ปัญหากับที่เขาเจอว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ให้เขาเนี่ยเขาจะไม่เจอปัญหาแบบเดิมอีกนะ
มันมาหลากหลายรูปแบบมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ recognition career progress ผลตอบแทนในรูปแบบของเงินเดือน หรือไม่ว่าจะเป็นหุ้นของพนักงานก็ตาม
เขามีเป็น bullet point มาเลยว่าถ้าคุณทำได้เท่านี้คุณจะได้เงินเท่านี้ ถ้าคุณทำได้เท่านี้จะได้เงินเดือนเท่านี้
การรีวิวของที่นี่นะครับก็จะเริ่มจากให้เรามาเขียนรีวิวตัวเองว่าเราทำงานเป็นยังไงเนาะแล้วก็ให้เพื่อนของเราที่ทำงานร่วมกับเรามาเขียนของเรา แล้วก็มาประมวลผลเพื่อการขึ้นเงินเดือนของเรา เราสามารถมีโอกาสที่จะเงินเดือนขึ้นได้ปีละ2ครั้งได้ครับ
ESOP เนี่ยเป็น benefit หนึ่งที่ทำให้พนักงานเนี่ยสามารถมีโอกาสได้เป็นเจ้าของหุ้นของบริษัท ไม่ว่าเราจะ develop หรือทำฟีเจอร์อะไร เราก็จะหาวิธีที่ดีแล้วก็ stable ที่สุดเพื่อมา apply กับ Product เพราะว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ที่ดีเหล่านั้นก็จะกลับมาหาตัวเราและทีมด้วยหุ้นที่เราถืออยู่นั่นเองครับ
มุมนี้จะเป็นมุมสำหรับพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็มีการเมามอยกันได้เล็กน้อยค่ะ ค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่คนส่วนใหญ่ชอบมานั่งสังสรรค์แล้วก็เล่นเกมกันนะคะ ส่วนใครที่หิวบ่อยๆก็ชอบแวะมาแถวนี้ด้วยค่ะสำหรับห้องนี้ก็เอาไว้แอบมานั่งคุยงานกันเงียบๆหรือว่าจะ ค่ะ มุมนี้เป็นมุมสำหรับไว้ยืดเส้นยืดสายกันนะคะสำหรับมุมนี้ใครที่เหนื่อยก็มาระบายอารมณ์ตรงนี้กันได้นะคะ
ที่ RentSpree ครับมีโครงการที่เรียกว่า US Exchange Program ครับที่จะเป็นการให้ทีมที่ไทยนะครับมีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนการทำงานกับทีมที่ US
Spree Day เป็นวันหนึ่งวันที่ทาง RentSpree จะมีแบ่งไว้ในทุกๆ 2 อาทิตย์ เพื่อให้ทีมของเราเนี่ยเอามาทำสิ่งที่เขาสนใจมากขึ้น
Spree Day นะคะมันเป็นเหมือนเวลาว่างให้เราได้research อะไรใหม่ๆเนอะภาษาใหม่ๆ ได้ลองใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ไม่เคยได้ใช้เวลาที่เราทำงานที่เป็น product จริงๆ